บัดนี้ครั้งที่1 4ตรงกับวันที่23เดือนพฤศจิกายนพศ2568้ารข้าพเจ้านางสาวพัชพรัตนเกษตรชัยขอเป่งวาจาสัทยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจริยบูชาแด่องค์พระขวัมปติเถระเจ้าองคหลวงปู่สมเด็จลุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทางคู่บาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสัตยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพรอรัตนาตราัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงดลบันดาลให้จิตของพระเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสัตยายต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักกวาลิสุอัตคันฉันตุเทวาตาสัทธมังมุนิราชาสุนตุสักขโมคาถังสักเคกาเมจารุเปคิวิสศีขารัตเตจันตะลิเขวิมาเนทีเประเทจกคกาเมตรุดูวานะคาหาเนเคหาวัตถุมหิเคเตพุมมาจันตุเทวาชาะเทระวิสเมยักคันทัพนาคา ตินธันตาสันติเกยังมุนิวะระวะจานังสาธโวเมสุนันตุธรรมมสวนาการุอย่างพระันตาธรรมมสวนาการุอยัามพระันตาธรรมมสวนาการุอยัามพระธันตาบทสวดนามกาสิทธิคาถานะโมตสัพพควะโตอรหัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตสัพพควะโตอรหัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตสัพะควะโตอรหัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปสด bon สัจจิริยาคาถานะที่เมสานางอัญังพุทโธเมสานางวรางเอเตนะสัจจวัชนะโสทีเมหูตุสัพพทานะที่เมสานางอัญังธรมโมเมสานางวรางเอเตนะสัจจวัชนะสทีเมหูตุสัพพทานะที่เมสานางอัญังสังโฆเมสานางวรางเอเตนะสัจจวัชนะโสทีเมหูตุสัพพทานบทสวดมหากาลุนิกูนาโถติ อตาติกาคาถามหาการุณิกนาถะอาถายะสภะปานินางปุริตวาปรมีสภะปโตสัพโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจวัชนะมาหุนตุสภุปัตถวามหาการุณิกนาถหิตายะสภะปานินางปุริตวาปรมีสมภะปโตสัพโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจวัชนะมาหุนตุสภุปัตถวามหาการุณิกนาถสุขายะสภะปานินาง ภูฎาวาวมีภสภปาโตสพทิมุตตะมังเอเตนะสัจวัเชนะมาหุมตุสพูปัตถวาบทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอการสมยงังภควาสกเกสุวิหารติกปปรละวัตถุสมิงมาหาวเนมาตาพิคุสังเคนะสัตถิ์ปัญจมาตดหิพิคุสัดหิสัพเพเหวะอรันเดหิทัศหิจะโลกาทัตุ เถิทาตุหิเทวตาเยปูเยนาสันนิไปตาหุนติภควันตังทัศนาพิคุสังคันจาอาตโคจตุนาสุทวัสกายกานางเทวานางเอดาทัพโหสิออยงโขภควาสเกสุวิหารติกาปิรวัตุเสมิมหาวเนมาตาพิคุสังเคนะสัตถิงปัญจามาติหิพิคุสัติหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัศหิจารโลกะ ทหตวีเทวตายพูเยนาสันนิใบตาโหติภควันตังทศนาพิฆุสังคัญจักยันนณามยัมปีเยนาภควาเตนุปสสังกเมยามาอุปสังกมิตวาภควาโตสันติเกปัญเจกะคาถาภาเสยามาติอาตโคตาเทวตาเสยยถาปินามาภรวา ปุริสโสัสมาชิตังวาพาหังภาษาะยญาัาษาริตังวาพาหังสมิเชยะเอวะเมวะสุทธวาเสสุเทเวส,เวสุอันตะระหิตาภคว,วัโตปุระโตปตุประหังสุอัตโขตาเทวตาภคว,ว,วันตังอภิวาเทตวาเอกะมันตังอะทังสุเอกะมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควตโตสันติเกอิมังคาถัางอาภาสิมาหาสมโยปวันสมิงเทว,วากายาสมาคตาอาคาตัมมหะอิมังธรรมสมยางทักขิตาเยวะ อาป,ปะราชดาสังคันเตะดโคปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาภาษิตันตราพิขโวสัมมาหังสูงจิตตังอัตโนโชุกะมากางสุงสารทาีวเนตานิคาเหตวายสยานิรักขันติปันธิตาติ อตาโคปราเทวตาภควัตโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวาคีดังเชตวาปริขังอินทคีดังโอหัจมะเมชาเตจารันติสุทาวิมาสุขุมตาสุชมตาสุสูนคาติอัตโคปราเทวตาภควัตโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสานางคัตตาเสนเตคมิสสันติอปายยาภูมิงปหายามานุสังเทหังเทวกายังปริภูเรนสันติอัตโคภควาภิควมันเตสิ เย้ยยเยนาพิกเวทัสสุโกาทัสุุทเทวตาสันนิปิตาหุนติตาทาคาตังทัศนาพิขุสังคัญจากเย,ยปิเตพิกคเวอเหสุงอาติตามัทน,นงาาังอรหันตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภคควันตานัง เอตาปรมาเยวะเทวตาสันนิเบตาเฮสุเสยยถาปิไมหังเอตาอะหิเยปิเตภิกขเวภูวิสันติอนาคาตามันนาอันโตสัมมาสัมพุทาเตสัมปิภควันตานังเอตาปรมาเยวะเทวตาสันนิเบตาภูวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตารหิอจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามาณิกิตยิสมิภิกขเวเทวกายานังนามาณิเทจิสมิภิกขเวเทวกายานังนามาณิตังสุนัธาสาธุกัง มานัสิกโรุธาภัสสเมติเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควัโตปัจโสงสงภควาเอตตะทะัโบจัสิโรกรมนุตตสามิยะถภุมมาทัสิตาเยสิตาเคขัพรังปิหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสัสสลีนารลมหันสาภิสัมพุนโนโอทาตามนัสสาสุทธาวิปสัสสนะมานาวิราพิญโยปัญจสเตตะวาวเนกปีรวัทเวกตุมณีสัทธาสว,กสวเกสะเนระเตเทวากายาภิกันตาเตชนันทภิกขโว เจจะอาตัปปะมกักก็ดวงสุตตวาพุทธิสักศาสาานังเตสัมปตุระหุญาณาังอมนุสสานันทัาสนังอเปเก,ส,าากส,าาสตังมัทธคุณศาสสังอัถาศตเดินสตังเอเกศาสา,านังอมนุสสานามัทธสงอเปเกน,นตังมัทธคุณที่สาสัพพาพุทธาหุนตันจัตสัพพังอภิญญาญาปวักขิตมาจักุมา ปตูมรดีสัทธาสาวกเกศเสนรเตเทวากยาภิกันตาเตวชนะทธภิกีโควโยหังกิตติสามิคิดาหิมุปุพภะโสสัตตาสาวยาขาภูมมากับพิรวัติว่าอิทิมันโตชุติมันโตน้ำมันโตยะสัตสีโนโมทมาภิกมโมภิกขุนันสมิติงว่นางสัสหัสาเหมาวัตยาขานาลาตะวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตน้ำมันโตยะสัตสีโนโมทมาภิกมโมภิกขุนันสมิติงว่นางสัตตาคิรติสหัสายาขา นาตะวันนี้หน่ยที่มันโตชุตีมันโตนะวันโตยศสีโนโมธมนาภิกขมงภิกขุนันสมิติงวนนางอิเจเตสารสัสหัสายะขานตะวันนี้หน่ยที่มันโตชุติมันโตวนาะวันโตยศสีโนโมธรมนาภิกขมงภิกขุนันสมิติงวนนางเวสามิตาปัญจสตายะขานัตตะวันนี้หน่ยที่มันโตชุติมันโตวันนะวันโตยศสีโน โมธรรมนาภิกขมุงภิกขุนานสมิติงวะนังกุมเพโลราสกฮิโกเบปุระสามิเวสนังพิญโยนังสัตตะสหัสสังยักขานังปายุปาสติภูมเพโลราสกฮิโกโซปะคาสมิติงวะนัง ปุรินมณัจรทิสังราชทัตระโทปัสสสติคันทพนางอาิปติมหาราชาจัสสิโสปุตตาปีตัสสะพะโวทันนามาหมักผดาอิทิมันโตชุติมันโตวนาบันโตเลสสีโนโมทมาภิกขมุภิกขุนันสมิติิงวนางทักขินันจทิสังราชวิรโธตปัสสสติคุมพันธนางอธิปติมหาราชและสสัสิโสปุตตาปีตัสสะพะโวทันนามาหมักผดา อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะศสโนโมทธรมนาภิกขมุภิกุนันสมีติงว่านังปัชีมันจ่าที่สังราชวิรูปโคภาษาสตินะคะนางอธิปติมหาราชยะศโสภุตตาปีตัสสะพระโวทันนามากพาราอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะศศโน โมธมนาภิกมงภิกขุนันสมิติงว่านางอุตารจาจักที่สังราชกาุโลตัปปะสาสติยาขานางอธทิตติมหาราชายสศิสสสโสปุตตปิตาสะภะโวทะนาม,ามักราอิทิมตัวชุติมนตัตว,วนาวันตยศสิโนโมธมนาภิกขมงภิกขุนันสมิติงว่านางอุริมาทิสังทรารโททักกินาวิทโกปชิม,มาวิรุปโขกุลโกลารัังที่สังจตรโรเตมหาราชาสมันตาจตโรทิสานทนนลปนาทัางสุวันในกปรวัฒเวเตสังมายาวิโนทัสสาอาคูวันจักพิกาสถามายา ดูเดนดูวีเกนดูวิพูจะวิพุโตสาจันโนกามาเซโทจากกินนู้มันถูกนี้มันถูกจากวนาโทโอปามันโยจากเทวสูโตจากมาตาริจิตเตเซโนจากคันทัพโพนโรชาชาโนสโพ อาคูปัญจัสิโคเจวะติมพโรสุยศัสสะเอเตจันเยจัตพาชนุคันปปาสาราชุพีโมทนาภิกขมงภิกขุนันสมิติงวนังอัฐาคูณภาสานาคาเวสราสหัตชะกากัรมภราสตระอาคูปยคาสายดิพียามุนาทตตะลาานจากอาคูนาคาเยสัสินโนเอราวันโนมานาโคสมปะคัสสมิติงวนังเยนาคาราชีสาสันติทิพปาติชาปังกิ วิสุทธาจักคูเวหายาสาเตวนามชาปตตาจิตตลาสุปนาอิติเตสานามังอภัยยันตานาคาราชาณมาสิสุปนนโตเขมามะากาสิพุทโธสันหาหิวจาหิอุปะวะหะย,ยันตานาคาสุปันาสละมการสุขุท,ทังชิตาวชระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตา คาตโรวัสวัสเสติทิมัตตุโสเซโนกาลตันฉามพิสมะสุดาธนะเวคาสะเวปะเจติสุจิจะปะหาระโทนะมุจิสหะสตันจะปภริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสนาหิตวะภะตินเสนางดาขูปภัทฐมุกปาขมุงสมโยธาณีพันธันเตภิกขุนันสมิติงมนังอาโปจัตเทวาปัทวิจัตเตโชวโยจัตถาขมุงวรุณาวรลนาเทวาโสโมจัตสสสะสหะเมตากังกัลุนากาลยิกา อาคูเทวันศศินโอทเศรสาทากายาสัพเพนารตะวันนิโนทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตเนศศินโนโมธามนาภิกขมงภิกขุนัสสมิติงวะนังเวทุจาเทวาสติจาตอสมาจาทถุเยมาจาตสุปนิสาเทวาจันทามาคูปุรักคิตาสเวสุปนิสาเทวาสุยมาคูปุรักคิตานาคตันิปุรักคิดวาอาคูมันทวัตหักกาวสุนังวสุโศเศธโศสะโคปะคัปินทัตโถทเศรสาทากายาสัพเพ ตะวันนี้นที่มันโตชุดีมันโตวันน่ะมันโตวิศว์สีนโมธรรมนาภิกขมุงภิกขุนัสสเมติงวันังอธาคูสัพพูเทวชามคิสิขารฤวัติกาจารุชาจอมมาภูพาณิพสโนวรุณาสาธรรมมาจัจจุตาจัจเนชกาสุรลยะรุจิดาอาคูอาคูวัสสวะนิสีนุทเสดิสานากายาสัพเพนานตะวันนี้นยที่มันโตชุดิมันโตวนน่ะมันโตวิศว์สีนโมธรรมนาภิกขมุงภิกขุนัสสเมติงวันัง สมณามหาสมนาม,มนุษามนุษสุตมาเขปทุสิกาอาคูอาคูมนปทุสิกาอัโคริโยเทวาเยจารุพิตตาวสีโนปรคามหาปรคาอาคูเทวาลิสสีโนศเสดิตาสากายาสเพนาตะวันนิโนยที่มันโตชุดิมันโตมนาวมันโตลิสสีโนโมทามาพิกขมงภิกุนันสมาติมิตรนางสุกากรุมหาลนาอาคูเวขาณสาสหโอทาตาไคลหาปโมขาอาคูเทวาวิจักขนา สถานม, no มัตตาหราคาชายมิสกาจารัสสีโนพนัญญาคารปชนโนมยทิสาวาภิวัสติทัศเเดสาทากายาสัพเพนัตตะวันิโนโยที่มันโตชุติมันโตมน์มันโตยะสสีโนโมทมาภิกขมงภิกขุนันสมิติงวะนัเขมิยาตุสตายามากัฏกาจารัสสีโนสัมพิทกาละมัเสถาชตินามาจากอสวานิมมานะอริโนอาโคลถาคูบะนิมิตาทัศเยเดสาทากายาสัพเพนัตตะวันนี้โนอิทิมันโตชุติมันโตมน์มันโตยัสสีโนโมทมาภิกขมงภิกขุนันสมิติงวะ นันเทถเตเทวะนิกายาสัเพตะวันนิโนนะมันวะเย,ยวะอาคัรโฉงเยจังเยหรสาสหาปะปวุชชา,าชิชลมัคคิวดังโอคตินนัมนาสวัางตะเขียนโมขะตะดังนาำัางจันทวะอสิตาติดตามสุภมารมัตโตจากปุตไดทิมัตโตสหะสนังกุงโลติโจสจัสรสุปคัสสมมิติงวนานังสาสะพมะโรุกานัง พมาทิ u, pa uno, debates, ินทติอุปป ah ันโนชุดินมังตพิมายโยกัสสิโสชสนทาอิสราอาคูปัญเจกวะสรติโนเตสัญจามชัตโตอาคาหาิโตปริวาริโตเตจัสสเพพิกันเตสินเทเทเวสพัมมเกมรนาสัยนาพิกามิกปันสะกันหาสามันที่ยังเกทากันหัทภันทัตตาเคนาพันธัมทูสมันตาปริวาเดทา โวมุชิตาโกจินังอิติตัตถามาเซโนกันหาเสนางอปเปสิปานิณัตละมาหจะสรังกตนาเพระวังและถาปุสโกเมโคธนายันโตสวิชุโกตถาโสดปจุฑาวัตติสังกุโตอสยังวัสเสตันจะสัพพังอภิญญายะภคิเตมาจักขุมารโตรมณสัทธาสาวกเกศาสเนรเตมาลสนาภิกขันตาเตชนะถาภิกขเวเตจัปตาปะมกุลุงสุตวะพุทธศาสนาวิตารคิปะกมุงในสังคมปีอิชายุงสัพเพวิชิตาสังฆา พระยาติตาลิสสิโนโมัมติสาภูเตหิสาวกาเตชนเนสุตาติ